Go to Japan
あもしかしたら、あ福岡でね、自分で探して、はい。
เราสองคนอยู่บนรถบัสแล้วนะคะ วันนี้เราซื้อทัวร์ไปไหนกัน
いいね。
เออ เราไปอิเนะกันเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Amanohashidate กันก่อน ตรงนั้นนะเราจะไปขึ้นดูวิวเนาะ ตรงไฮแลนด์นั่งกระเช้ากันนะคะ จะบอกทุกคนเลยว่าจริงๆอะถ้าเรามาเกียวโตแล้วเราอยากออกไปอิเนะ
อืม
หรือ Amanohashidate อะเราแนะนำให้ทุกคนอะซื้อทัวร์ เพราะว่าราคาคิดแล้วอะว่าค่าเดินทางทุกคนอะถ้าแบบนั่งไปกลับเองอะรวมค่าเข้ารวมทุกอย่างแล้วอะซื้อทัวร์หนึ่งวันอะถูกกว่า คืออาจจะอาจจะถูกกว่านิดนึงหรืออาจจะแพงกว่านิดนึงแต่ว่าหนึ่งเลยคือทุกคนไม่ต้องนั่งแบบไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนรถ ไม่ต้องอะไรเลย ก็คือรถบัสนั่งยาวไปถึงอิเนะแล้วก็ Amanohashidate เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว
สบายกว่าด้วยเนาะ
สบายกว่าไม่ปวดเท้าไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ทุกคนก็เลือกทัวร์ที่อาจจะเป็นทัวร์ภาษาอังกฤษญี่ปุ่นก็ได้ แต่ว่าวันนี้เราเลือกมาเป็นทัวร์ที่เขามีเป็นภาษาจีนกับญี่ปุ่นนะคะ ไม่มีภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเรานอนกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงในการเดินทาง แล้วก็หลังจากนี้ก็จะถึง Amanohashidate แล้วนะคะ สวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันตอนถึงนะหนาวไหม หนาวมาก ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนจริงๆสิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบมาตั้งแต่เด็กยันโตก็คือการขึ้นอะไรที่เป็นแบบกระเช้าลอยฟ้าโมโนเรลอะไรเงี้ยที่เป็นการแขวนตัวเองอยู่บนเชือกเส้นเดียวก็คือไม่ชอบมากๆเสียวมากๆแล้วก็กลัวมากๆเลยแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะก็ไม่น่ากลัวหรอกมันก็แบบไม่สูงหรอกมันก็มีหญ้าตลอดเวลาได้แล้วทุกคนเรากำลังขึ้นไปข้างบนแล้วจึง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  เมื่อกี้จากที่ขึ้นมาคือนั่งเกรงมากทุกคนก็จะเห็นแบบนั่งเกรงมากนะคะ ฝนตกตลอดเลยทุกคนคือมันสวยนะแต่แบบในกล้องถ่ายไม่สวยเลยอ่ะทุกคนต้องมาดูเองนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันสวยมาก ทุกคนนี่คือพุดดิ้งที่เราซื้อมา นี่พุดดิ้งทุกคนแบบเนื้อฉ่ำมาก สี่ร้อยห้าสิบเยนเท่านั้นค่ะ ถึงแล้วถึงข้างล่างแล้วค่ะทุกคนอ่ะไปกินข้าวกันดีกว่า หิวข้าว หลังจากอิ่มแล้วก็ได้เวลาออกเที่ยวนะทุกคน ตอนนี้ถึง Ine แล้วนะคะ ก็มึนไหมหมุนกล้องไปหมุนกล้องมา ตอนนี้ถึง Ine แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับตั๋วจากคุณไกด์กันก่อนนะ อากาศเย็นมาก
ถ่ายก็ต้องถ่ายก็ต้องถ่ายฮานามิ
ฮันนั่นโอ้ยเหี้ยเหี้ย
ยังยัง
มึงอย่าชนะ นอกจากจะโดนกวางกัดตูดแล้ววันนี้อาจจะโดนเหยี่ยวกัดนิ้วก็ได้นะทุกคน
เฮ้ยเขามองเขารู้เลยนะเนี่ย
ยืนขึ้นไปยืนขึ้นไปชูขึ้นไป ว้าว ช่างภาพหนึ่งคนกับนางแบบอีกหนึ่งคนนะคะ ถ่ายไม่พัก เอาแล้วนะทุกคน ยี่สิบห้า นาทีครบเรียบร้อย ผ่านไปไวยิ่งกว่าโกหกอีก แล้วก็ได้แผลมาคนละหนึ่งแผล เราหนึ่งแผล คุณแม่หนึ่งแผล Oh my god, it's, it's so cute.
ว้าว มันเหมือนเอแคร์บ้านเราแต่แต่แป้งเขานิ่มกว่า แล้วก็ครีมเขา นิ่ม ครีมเขานุ่มมาก
อ่า โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็ ไม่ได้กดอัดลืมนะคะ ก็คือเรามากินข้าวกันที่ร้านยาโยอินะ ตอนแรกจะไปห้างกัน แต่ว่า ยังไม่รู้ว่าจะไปไหมนะคะ ก็ขอแวะกินข้าวก่อน แล้วก็ยาโยอิเป็นร้านหนึ่งที่มาทุกครั้งก็ กินบ่อยแหละ เพราะว่าชอบเขาย่างปลาเขาย่างปลาดีมาก วันนี้กินเป็นปลาชิมาโฮเกะนะคะ ก่อนกินปลาต้องเริ่มด้วยการกินสลัดก่อนเลย อืม ดีมาก แล้วที่เนี่ยแบบ ดูเนื้อปลาสิอร่อยมาก อืม อืม อร่อยมาก อร่อยมากๆ วันนี้นะเป็นวัน ที่ ปิดฉากลงอย่าง มีความสุขที่สุดอีกหนึ่งวันเลย แล้วก็วันนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปห้างต่อหรือว่าจะกลับโรงแรมเลย แต่ว่าก็ขอปิดคลิปนะร้านอาหารแห่งนี้ไว้เลยนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เราจะไปทาคายามะกัน เพราะฉะนั้นนะทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะว่าทาคายามะที่เราไปจะสวยแค่ไหน เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปตอนที่เขาเป็นใบไม้เปลี่ยนสีทั้งหมดนะ แต่ว่า ก็แอบหวังว่าจะเจอเล็กๆนะ อร่อยไหมแม่
อร่อยค่ะ แล้วก็ยาโยอิยาโยอิที่ไทยกับยาโยอิที่ญี่ปุ่นไม่เหมือนกันเลย
ใช่ยาโยอิที่ไทยกับยาโยอิที่ญี่ปุ่นมันไม่เหมือนกันเลยนะทุกคน แล้วก็ฮอกเกะอะ ถ้าปลาฮอกเกะจะกินอะแอบบอกไว้เลยว่าที่ไทยอะตัวหนึ่งอะต้องมีห้าหกร้อยบาท แต่ที่เนี่ย ตกเฉลี่ยตัวละประมาณสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น คือถูกมากและอร่อยมาก ทุกคนมาก็หวังว่าจะต้องกินปลาย่างกันนะคะ โอเค ปิดคลิปแล้วนะ บาย
ご覧いただきありがとうございます。